สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีครับ มื้อนี้บ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับ พามาตำบักม่วงเด้อพี่น้อง มื้อนี้ตำบักม่วงกินกับข้าวแล้วมื้อนี้ครับ ตำบักม่วง หมากเดี่ยวเนาะครับ แก่นเดี่ยว ถ้าภาษาเหนือเขาเรียกแก่นเดี่ยว ภาษาอีสานเขาเรียกหมากเดี่ยวเนาะครับ ตำหมากเดี่ยวเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ตำไทยใส่ปูเนาะครับ แต่เป็นตำบักม่วงเด้อครับเด้อ ฝากนำเด้อครับ บ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกกำลังใจเนาะครับ เอฟซีหลายๆ เนาะครับ ที่มาเป็นกำลังใจบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับพี่น้อง เหี่ยซาซูซาไซก็บ่เป็นหยังดอกเนาะครับ เพราะว่าเหี่ยใส่ตาบเนาะครับพี่น้อง ตำบ่เผ็ดเนาะครับพี่น้อง กินเผ็ดบ่ได้ เพราะว่าเป็นกระเพาะเนาะครับ ก็สิตำใส่แค่พริก 3 เม็ดก็พอแล้ว แต่กี้กินเผ็ดอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้กินบ่ได้เลยครับ เพราะว่ากินเผ็ดหลายก็เลยเป็นกระเพาะเนาะครับ เป็นกระเพาะก็เลยเลิกกินเผ็ดเนาะครับ ตั้งแต่กี้ก็ใส่พริกหลายหลาย เวลาตำบักหุ่งนะครับพี่น้อง 10 เม็ด 20 เม็ด บ่มีเผ็ด อ่ะ ได้แล้วครับพี่น้อง นะครับ ตำไปเลย ครับพี่น้อง ได้แล้ว ขูดได้แล้วนะครับ ครกมา ตำเลยบาดนี้ มาเด้อครับพี่น้อง ตำบักม่วงตัวนี้ ตำไทยใส่ปูเนาะครับ บ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเนาะครับ มื้อนี้ก็ได้มาลงคลิป ถั่วลิสงคั่วเนาะครับพี่น้อง โอ้ เหี่ยเบิดแล้ว เอา เหี่ยไปเหี่ย เหี่ยก็เก็บเอา คุ้มแห้งครับ วันนี้มาตำเนาะครับพี่น้อง ตำบักถั่ว เฮาสิใส่น้ำบักนาวบ่หลายเนาะครับพี่น้อง ใส่พอรสเนาะครับพี่น้อง แกงหวาน เฮาสิใส่ เฮาสิเน้นมะเขือเทศก็บ่ใส่เนาะครับพี่น้อง เฮาสิใส่ ตำแบบธรรมดา ปูดองเนาะครับพี่น้อง ปูเค็มเนาะครับ นะ น้ำบักนาวจักหน่อย พี่น้องครับ ส้มนาวแท้ ใส่น้ำปลานี่แหล้วเนาะครับพี่น้อง ธรรมดา ก็บ่ต้องใส่น้ำปลาร้าเนาะครับ เพราะว่าปูก็เค็มแล้ว เสร็จแล้วก็น้ำตาลเลยเนาะครับพี่น้อง น้ำตาล อย่าลืมน้ำตาลปี๊บนะครับ ครับ น้ำตาลปี๊บครับ ทำกินกับข้าวเลยครับพี่น้อง มื้อนี้ ทำกินกับข้าวเนาะครับ พริกแดงเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ตำบักม่วงนะครับ ครับ เอาม่วงลงไปเลย โอ้ หมากเดียวก็ได้หลายเด้อครับพี่น้อง ตำบักม่วงนี่เนาะ ม่วงมันแซ่บครับพี่น้อง เวลามันออกได้หลาย อ้าว ครกกะเต้นบัดนี้ เห็นบ่น้อครับพี่น้อง ครกกะเต้น ครกกะบ่เที่ยง เอา หยอดลงไป ครกกะไกวไปไกวมาอยู่บัด เอ้า สงสัยหิวข้าวแฮงพี่น้องเอ้ย ใส่ถั่วฝักยาวจักหน่อย ครับ ตำบักม่วงใส่ถั่วฝักยาว โอเค อ่ะ ลองมาชิมเบิ่งดูว่าเป็นจั่งใด โอเค โอ้ย เผ็ดอยู่ครับพี่น้องเอ้ย เผ็ด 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 แซ่บๆ ครับ บ้านเฮาจ่อยอีสานไปตำบักม่วง ตำบักม่วงตำไทยเนาะครับ ครับพี่น้อง ตักใส่จานแล้วเนาะ เห็นบ่เนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่เนาะ ตำมะม่วงนะครับ ตำไทย โอเค ครับพี่น้อง ตำมะม่วงเนาะครับ ตำไทยใส่ปูเนาะครับพี่น้อง แซ่บๆ นำบ้านเฮาจ่อยอีสานเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ ตำมะม่วงเนาะครับพี่น้อง ตำไทยใส่ปูเนาะครับ แต่เป็นมะม่วงเนาะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาจ่อยอีสานเด้อครับ เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ